สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวัน สิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเดือนใหม่นะครับ มีนา วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่บ่อเลี้ยง บ่อเพาะพันธุ์ลูกกบนะครับ บ่อเพาะพันธุ์กบ นะครับ พามาดูผลงานนะครับ เมื่อคืน ก็เริ่มฤดูกาลนะครับ เพาะ พันธุ์นะครับกบนะครับ บ่อนี้นะครับผมใส่ แม่พันธุ์ไป4นะครับ4ตัวนะครับ แม่พันธุ์นะครับ เป็นฤดูกาลแรกเลยนะครับสำหรับฤดูกาลปี65นะครับ เพาะพันธุ์กบนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับออดออดออดนะครับ นะครับ บ่อที่ร้องอยู่เนี่ยเป็นบ่อเพาะพันธุ์นะครับ หลังจากที่ 4-5 วันก่อนนะครับ ฝนตกนะครับ วันนี้ก็ แล้วก็อากาศเย็นนะครับ แต่ว่าตอนนี้อากาศเริ่มจะ อุณหภูมิเริ่มที่จะ ไม่เย็นแล้วนะครับ น่าจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับ ก็เลยเริ่มมาเพาะพันธุ์นะครับ วันนี้เอาเลิกวันนี้ นะครับ28นะครับกุมภาพันธ์นะครับ พาทุกท่านมาดูนะครับ ว่า เราได้ไข่เยอะไหมนะครับ นี่นะครับ เห็นจุดดำๆนะครับที่ มัน ลอยอยู่ใต้ก้นบ่อนะครับ นี่คือไข่ กบนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่คือไข่กบนะครับ เป็นไข่ กบที่ ฤดูกาลใหม่นะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มเพาะพันธุ์นะครับ บาง ฟาร์มก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ ต้นกุมภานะครับ ต้นกุมภาหรือ มีนาแล้วแต่นะครับ ผมก็เริ่ม เอาตอนที่ สิ้นเดือนนะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับก็ใส่ตัวเมียนะครับ4ตัวนะครับ แล้วก็ตัวผู้7ตัวนะครับ เราจะใส่ตัวผู้ให้มัน เยอะกว่า นะครับ ตัวเมียนะครับ อาจจะเป็น3ต่อ1นะครับ3ต่อ1ก็ดีนะครับ ก็คือ อาจจะเป็นตัวผู้ ให้มันเยอะกว่าตัวเมียนะครับ เพื่อที่มันจะได้ เลือกคู่นะครับ ตัวผู้บางตัวนะครับ มันก็ไม่ขึ้นนะครับ มันไปเกาะกันเองนะครับ งั้นเราก็ต้องเผื่อนะครับ ตัวผู้ไว้นะครับ ใส่ ให้มันเยอะกว่าตัวเมียนะครับ เราจะไม่ใส่อัตรา1 ต่อ 1นะครับ งั้นเราจะเสียโอกาสตัวเมียนะครับ อาจจะไม่ได้ผสมนะครับ เราใส่ตัวผู้เยอะกว่านะครับ สำหรับวิธีการเพาะก็ลองดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับคร่าวๆนะครับ ผมก็ลงไว้ นะครับ วิธีการเพาะพันธุ์ลูกกบนะครับเผื่อท่านใด เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองไปศึกษา ดูได้นะครับไม่ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ การเลือก แม่พันธุ์พ่อพันธุ์กบนะครับ เพื่อที่จะลงบ่อผสมนะครับ สำหรับชุดนี้ก็จะเก็บไว้นะครับ เป็น พ่อพันธุ์นะครับ เป็นแม่พันธุ์ในชุดปีหน้านะครับ ชุดปีหน้าหรือไว้ แบ่งขายนะครับ เป็นพ่อพันธุ์เป็นคู่ๆเพื่อจะ ให้ ลูกค้าที่สนใจนะครับนำไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ เพราะว่าเป็นลูกกบ ต้นฤดูกาลนะครับ เราก็จะเก็บไว้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมพามาดู อันนี้ไม่ได้ใส่ ผักบุ้งนะครับ ไม่ได้ใส่พืชน้ำลงนะครับ ต้องการให้มันดูโล่งๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวสัก พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มฟักนะครับ เริ่มฟักเป็นตัวอ่อนเพราะว่าแดด นะครับ ก็ออกดีนะครับ วันนี้เห็นไหมครับพระอาทิตย์เริ่มส่องสว่างมาแล้วนะครับ มันก็จะมีผลนะครับทำให้การฟักตัวของลูกอ๊อดนะครับ มันก็จะเร็วนะครับ ดังนั้นถ้าอากาศเย็น ก็มีผลนะครับ แต่ถ้า อุณหภูมิที่มันโอเคนะครับ ไม่ร้อน มากพอดีนะครับ ก็คืออากาศไม่เย็นนะครับ การฟักตัวของ ลูกอ๊อดก็จะดีนะครับ หลังจากนี้เราก็สามารถที่จะ เอาพ่อแม่พันธุ์แยกไป บำรุงได้เลยนะครับ1 สัปดาห์ แล้วค่อยมาผสมใหม่หรือ2 สัปดาห์แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่า พ่อแม่พันธุ์นั้นพร้อมหรือยังนะครับ ก็ไปบำรุงอาหารวิตามินนะครับ ให้เขา อัดอาหารวิตามินให้เต็มที่นะครับ เพิ่ม ภูมิต้านทานสะสมพลังงานนะครับ เพื่อที่จะ ผลิตไข่นะครับ ในการที่เรามาผสมให้เราอีกใน สัปดาห์หรือ2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ ก็พามาดูนะครับบรรยากาศนะครับ ช่วงเช้านะครับที่สวนครูตั๊บนะครับ เมื่อวานก็ลงไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับวัวนะครับ วันนี้ผมพามาที่ บ่อเลี้ยงกบนะครับ ที่สวนครูตั๊บเรามี การทำเกษตรหลายอย่างนะครับ ผสมผสานนะครับ ทำหลายอย่างนะครับ คนทำก็คนเดียวนะครับ ก็เหมือนที่บอกครับว่าเราต้องมีการวางแผนจัดการนะครับ กบนะครับ เราก็ต้องวางแผน ว่า อาทิตย์นี้เราจะ ฆ่าเชื้อบ่อ เราจะให้วิตามินนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนน้ำทุกวันที่เท่าไหร่ดังนั้นการจัดการต้องเป็นระบบนะครับ ทั้งไก่ทั้ง กบทั้งหมูนะครับ วัวนะครับ การวัคซีน การให้ยาบำรุง ยาถ่ายพยาธิพวกนี้ต้องทำเป็นโปรแกรมนะครับ ดังนั้นถ้าเราไม่ทำการจัดการเป็นโปรแกรม หรือวางแผนเป็นระบบ เราก็จะ ไม่สามารถที่จะดูแลได้ นะครับ เต็มที่เพราะว่าเราทำคนเดียวนะครับ ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจเลี้ยงกบสอบถามได้นะครับ สนใจเพาะพันธุ์นะครับ สำหรับลูกกบฤดูกาลนี้อาจยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มนะครับ เพิ่งเริ่มนะครับ อาจจะต้องรออีก1 เดือนข้างหน้านะครับ ถึงจะมีพร้อมจำหน่ายนะครับ ก็คลิปนี้ ช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไป ตัดหญ้าให้วัวก่อนนะครับ เรานำเสนอสั้นๆแล้วกันนะครับบ่อนี้ นะครับบ่อพันธุ์ลูกกบนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ให้ สวนครูตั๊บนะครับ ได้ทำคลิปดีๆ มานำเสนอ ให้เพื่อนๆ FC นะครับ หรือท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ได้รับชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ